เจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลายตอนนี้อาตมาภาพได้เดิน มาจาก ตีพักตะคืนตีประจ้าบ้านน้ำอ้อเนาะก็ออกมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้อยู่ตำบลอย่างก็ปอ
อันนี้ตำบลเชียงกลางครับ
ตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน ได้มาหันนั้นพื้นที่ทำเกษตรของ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็ทำเพื่อสนใจศรัทธาญาติโยม เป็นพื้นที่เกษตรที่เปิดปลูกข้าวโพด ปลูกอัน ปลูกถั่วดินถั่วลิสง อันนี้ก็ผักขี้หูดเนาะเก็บ เก็บผักขี้หูดไว้ อันนี้เกษตรกรในหมู่บ้านเขาปล่อยอยู่บ้านอย่าง
มันเจดีย์ครับสวัสดีครับ
บ้านเจดีเจดีนี่เนาะ
วันเจดีนะครับเจดีย์นี่ครับนี่หานวัดนะหานหานวัด
โอ้วันเจดี ปอทำอะไรอย่างเกษตรกรทำอย่าง
ครับ ข้าวโพดกับถั่วดินนี่แหละครับ
อ๋อสองอย่างนี้เนาะ
ครับ
ถั่วดินราคาดีเนาะ
โอ้ถั่วดินปีนี้ราคาดี
ถั่วดินงามนะถั่วดินบ้านเขาปลูกรู้สึกว่างาม
ครับ
น้ำดีเนาะ
น้ำดีมันมีน้ำเหมืองนะ
โอ้น้ำเหมืองเป็นน้ำแม่อย่างนี้
น้ำเหมือง แม่แม่น้ำก้อนนี่แหละครับ
อ๋อแม่น้ำก่อนอีกจือมัน
ครับ ครับแม่น้ำก้อนนี่ที่มีสะพานนั่นนี่น้ำก้อน
ปอน กอกอไก่
ก้อน
ก่อนก่อน
ก้อนกอไก่นอหนู
อ๋อแม่น้ำก่อนเนาะตั้งเพศเปิดนั้นหุ่มแปลงอันตูบแปลงห้างเนาะแปลงห้างตีตรงเนาะ
อันนั้นมันต้องพักผ่อนเนาะกลาง
เออใจใจเออแยกกันนักก็ต้องพักผ่อนเนาะ
วันเนาะ ครับครับ อันนี้ห้างนี่ใกล้ๆทางนี่หมู่ที่แปลงเสาไฟแปลงอย่างหมู่กลมทางก็มานอนพักเหมือนกันมีประโยชน์หลายอย่าง
เออได้ได้ดีแหละ
ครับ
อันนี้ถ้าพระธุดงค์ไก่มาเมื่อคืนก็พักได้เพราะเปิ่นมีของอย่าง
แม่นครับ
ใช่ถ้ามีของนี่พักมันได้ เออเข้าท่าดีหันแต่ครอบแต่แค่เป็นตูบห้างตรงเปิ่น
เออ ครับ อย่างเพิ่นมาปักเสาไฟเดินสายไฟนี่เพิ่นมาแรมคืนกลางคืนหลายคืนก็นอนพัก
เออเออ เข้าท่าเนาะแปลงไว้ให้เปิ่นเนาะ
<laughs>
เอออันนี้ดิสถาปามาพอห้างเนี่ยอาตมาหันนี่เลยว่าเออ ขอพักสักกำไว้น่ะ เออนี่อัน อ่าห้างเปิ่นห้าง ห้างตรงห้างนานี่เปิ่นก็แปลงดีนะ สามารถนอนพักอาศัยได้สบายมาก เอ่อถ้าเป็นสภาพแบบนี้เขาพักได้เพราะว่าเปิ่นบ่มีของ อ่าบ่มีเข้าของอย่าง ถ้าที่เปิ่นมีของก็บ่สามารถจะพักได้ อ่า อันนี้เป็นตรงเป็นนาเปิ่นมีอันนี้หมดอะมีตูบมีห้างไว้หมด อ่าเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าดีมากๆนะ อ่านี่ ก็ได้ได้มาพักมาหยอบมายั่งอยู่ที่อันห้างตรง ห้างตรงห้างนะ <laughs> อ่าครอบครัวอยู่นี่พอดีโยมป่อเปิ่นมาอยู่ตรงนี้ก็แวะถามกันอ่าอาชีพตั้งเพศเปิ่นก็ทำทำสวนอ่าทำนา ทำนาส่วนส่วนใหญ่ก็มีข้าวโพดกับถั่วลิสงถั่วดินถั่วดินถั่วลิสงนี่แป้งอยู่เนาะปีนี้เนาะ
ปีนี้แพงครับ
เออ
ทำได้หลักแสนนะทำได้
โอ้ได้หลักแสนด้วย
สี่ สี่ห้าแสนก็มี
โอ
ที่มีที่ได้หลายนะ
้ ป่อทำกี่ไร่